สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปองก็พาเพื่อนมาเที่ยว วัด เจดีย์กลางน้ำเนาะที่แม่กำปองนะครับไปเราเดินลงมากันเลยนะครับ มันจะเป็นแบบ ทิวเขาแบบน้ำตกนะครับสวยๆ เนาะ จอดรถตรงวัดนะครับ แล้วก็เดินลงมากัน นี่ที่จริงเราจะลงข้างวัดก็ได้เนาะ นี่ถนนหนทางก็จะประมาณนี้นะครับ ลำบากนิดนึง นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำตกประมาณนี้นะ นี่นะครับเป็นเจดีย์กลางน้ำ ไป <coughs> ทางเดินก็จะประมาณนี้เนาะ ค่อยๆนะครับ นะครับ ครับหลังจากรับไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์พระเจดีย์ วิหารกลางน้ำนะครับเนาะ <coughs> นะครับ ตรงนู้นก็เป็นกุฏิของเจ้าน่าจะเจ้าอาวาสนะครับเนาะสำหรับทริป เที่ยว เจดีย์กลางน้ำตรงแม่กำปองปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ